เว้าพื้นความเก่าความหลังย้อนขึ้นไปแน่จักเล็กจักน้อย
อืม
ไปฮอดจัก โอ้สามสิบปีนี่แม่
อืม
สามสิบปีแล้วเด้อายุเสียงอีสานยี่สิบสามสิบแล้วเด้
ปานนั้นบ่
ปานนั้นน่ะเนาะอืม
แล้วไปจั่งใดมาจั่งใดจั่งใดมาเป็นชาลีเสียงอีสานบัดนี้
มาอยู่
เอาที่ไปที่มาอีหลีนั่น
อยากรู้เด้บัดนี้แม่นกจื่อบ่ได้แม่นกก็
เออ
อีพี หนึ่งเฮาเว้าเรื่อง
บ่รู้
อืม
ว่าพ่อชลีอยู่กับวงพรศักดิ์ส่องแสง
วงน่ะ เออ
อืม
บาดนี้ อี พี สองสิมาเว้าเรื่องพ่อชลีมาอยู่น้ำเสียงอีสาน
อืม
ด้วยเหตุอันใดจังได้ออกจากพรศักดิ์ส่องแสง
อืม
แล้วจังได้มาอยู่น้ำเสียงอีสาน และนี่ล่ะมองพี่น้องอยากฮู้แล้วก็อยู่น้ำเสียงอีสานตั้งแต่มื้อนั้นเท่ามื้อนี้สามสิบกว่าปี
แล้วก็บ่ให้หนีไปไส
อืม
บ่ไปไสคัน
สิให้ตายคาวง
เออ ไปตายคาวงคือพญายง
บ่ตายเด้อ
เออ แต่ว่า
ชาตินี้บ่ตายเด้อพ่อชาลี
ตอนนี้บ่ทันตาย
อืมบ่ตายแท้
อยากอายเนาะ
อยากตายว่าญาติคนไปล้างหน้านะ
อยากอายอยากอาย อืม
อืมผู้ลางคนเอาน้ำเอาเอาเอาไปใส่หน่อยๆใครเด้เป็นชุดๆๆใครเด้จากใส่เต็มตุกตาม
เขาบ่ย้านสมัครติโอ้เนาะ
คือจังซี่
เออเอา
อยู่กับพรศักดิ์มาไปเล่นประเทศอาบ้านนั่นเมืองนี่อำเภอนั่นอำเภอนี่มาเรื่อยๆมา ชีวิตของคนเปลี่ยนแปลงกันได้ง่ายๆเมาซะแล้วล่ะ
อืม อืม
หาลังมือก็เมาเหล้าหาลังมือก็เมาซ่าซะแล้วล่ะ
อืม
อืมเป็นคนที่เสียแล้วเด้เป็นคนเสียแล้วเด้
เออ
เออ ซ่านี่มือละร้อยสองร้อย ย่างหาซื้อซ่า จนว่าแต่ละมือแต่ละมือเนี่ยอ่อนแอแหล่
สี่กิโลห้ากิโลก็ย่างเอา
ย่างบัดมือหาซื้อซ่า
มีหมูซ่านี่อ้อมบ้านอ้อมเมือง
อืมรู้จักบัดซุ่มสูบซ่าอยู่ทั้งประเทศใดเมืองใด
อยู่ไสก็รู้กัน
ฮู้กันบัด
อืม
อืม ก็เลยว่าเออ พระเจ้าก็เฮ็ด บ่สมเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ก็พักซะไปพอ
อืม
อาจารย์ เด็กน้อยเขาว่า
เด็กน้อยเขาว่า
อืมเฮาบ่ว่าล่ะผู้นั้นผู้นี้บ่ว่าล่ะเนาะเฮาว่าซั่นก็เลยเอาก็เลย
อืม เด็กน้อยลูกเต้าหั่นล่ะลูกเต้าว่า
แล้วลูกเต้าอยู่ในงานนั่นล่ะ
เพราะว่า
มันเสียเขา
คำว่าเมาแม่นบ่
อืม
ขึ้นตรงเวลา
อืม
บ้าง
อืม
ทำงานตรงเวลาบ้าง
อืม
ทำงานด้วยความเมา
อืม
เนี่ยแต่ตัวเจ้าของนี่เข้าใจป่ะ <laughs> กูม่วนแฮงกูคือเมาแล้วม่วนเด้เจ้าของม่วน
พอพอพอคำมาปั๊บ
อืม
ดนตรีเขาเล่นเขาเริ่ม ลงไปยืนฟังบ่ม่วนบ่ม่วน
อืม
ป้องแหล่ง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 ขึ้นมาทั้งรถ ใส่เข้าไปเขียงสองเขียง
อืม
ป๊าดม่วนไหล
เถียงสองเถียงบังสองบัง
เออมันสอง
อันนี้บ่เคยดอกดิคันซ่าหลงบังเนี่ยเฮาก็คิดเอาเนาะ
เออ เออ
เออมันสิเป็นบังเป็นบัง
ม่วนไหล เออ
ม่วนหลาย
มานี่ก็ มันมีหลายอย่างอยู่หลังจากที่เขาบอกเศร้านั่นเจ้าของก็ตัดสินใจเศร้าเองมาคือ
ไปขอลูกไผ่
เออเบิ้งเบิ้งผู้นั่นเบิ้งผู้นี่เห็นเขายืนเว้ากันอยู่พุ่นเขาบอกกันอยู่พุ่นเขาเว้าเรื่องเขาหรอกเขาบ่ได้เว้าเรื่องเขาหรอก
แล้วเขาโสเรียงยัง
จักเขาโสเรื่องยังเข้าใจว่าเขาเว้าพื้นเจ้าของ
อืมร้อนบ่
หลอน
ว่าเขาสิฆ่า
บ่บ่ว่าเขาจะขาดว่าเขาเว้าพื้น
อืมระแวงหวาด
ระแวง อืมมันคือ
ก็ถือว่า
เออ
มันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ผู้ใดติดอันใดติดอันใดอันติดอันใดเขาเอิ้นหลอน
เออ
อืม
เออหลอน
ติดเหล้าก็ว่าหลอนเหล้าติดซ่าก็ว่าหลอนซ่าติด
เออ เออ
ม้าก็ว่าหลอนม้า
เออ
เพราะฉะนั้นแนวเสพติดหมู่นี้นี่ไผสิว่าดีก็สร้าง
อืม
ไผสิว่าบ่ดีก็หลายๆคนว่าบ่ดี
อืม
บาดนี้พอชลีคิดจังไดบัด
ก็เลยเขาว่าเพิ่นสั่น
ว่าเขาว่า เจ้าของหลอนเนี่ย
เออมันบ่แม่นแล้วตัวนี่ว่าซั่นดอกกูสิไปหลายแท้หยุดบ่ไปนำวงมาอยู่บ้านถีบสามล้อปั่นสามล้อ
อืม เทิงเทิงเทิงอัน
อืม
ลูกเต้าน้องนุ่งว่าให้เจ้าพักซะก่อน
หากิน ให้เจ้าฟังสักก่อน
คันเจ้าว่างตัวแนวนี้จะต้องพัก
อืม
อ่ะอันนี้คือคือเป็นเรื่องความจริง
คันเจ้าปรับตัวคันเขาเจ้าปรับตัวเจ้าได้แล้ว
อืม
เจ้าจึงขึ้นมาเขาว่านั่นมาล่ะ
อืม ก็เลยได้ลง
เออแล้วลงมามา
ได้เศร้า พักจากวงพรศักดิ์ส่องแสง
ปั่น มาปั่นสามล้อหากินปั่นสามล้อมือแรกเสาสามล้อเขามือแรกช่วงกลางเว้นเนี่ยมันเป็นสองกะเด้
พ่อสอนนั่นยังมีสามล้อปั่นเนาะสามล้อสามล้อปั่นสามล้อถีบเป็นบ่เอิ้น
บัตรสามล้อปั่น เออสามล้อถีบมันมีสองกะเด้เสารถเสารถเขาจะหกโมงเช้าหอดหกโมงแรงต้องรถไปส่งเขาสิบห้าบาทสิบห้าบาทปั่นมือแรกได้เงินสิบสองบาท
อืม เออบ่ได้ฮอดค่าเช่า
บ่ได้ว่าขาดขาดทุนอยู่สามบาท
บ่ได้ฮอดค่าเช่า
เออ
เออบ่ได้ค่าเช่าแล้วก็บ่ได้ค่าซ่า
มันไปบ่ได้แหมบ่จักทางไปทางมาแหม
เออ
มือแรกเนาะโอ้ยจะเป็นลำบากเออปั่นมาโดนมากบาดนี้พอได้หมู่ได้พวกได้รู้จักทางไปทางมา
อืมบาดนี้ โห โหโหทาง
เออฮู้ทางแล้วก็พอได้กันเด้บัด
อืม
สมัยนั้นมันได้อยู่เด้แหม่มื้อละสองร้อยมื้อละสามร้อยพุ่นเด้
หลายเติบเด้บัดนี้ได้หลายเด้คัน
เออหลายเติบเด้เฮารู้จักทางไปทางมารู้จักทำมาหากินเด้
อืม
มื้อนั้นมื้อที่ได้มาอยู่เสียงอีสานบุญบันดาลมือมาจังได
บุญจอง
บุญจองหมู่
บุญอยู่บุญค้ำบุญสู้ใส่กัน
เออ
เออเอาว่ากันน่ะ
จอดจอดอยู่หน้าร้านทอง
อืม
พ่อหลอดไป
อืมพ่อใหญ่หลอด
พ่อ
ลงลงรถสามล้อคือกันล่ะเอาแค่สามล้อไผ
หลอด เออลงรถ
เข้าไปร้านทอง
จักเออจอดปั๊บพอดีเข้าไปร้านทองก็เลยถามเอ้าพ่อหลอด หวัดดีครับว่าซั่นดอกพ่อหลอดก็เออหวัดดีว่าซั่นตอบกัน
อืมถามกันติบัดนี้
ก็เลยว่าเออไปจังไหนมาจังไหนคือสิรวยเนาะหมอลำสิมาซื้อทองบ่
บ่ มาจำ
เออผู้นี้ไปร้านทองเอาทองไปจ
อันนี้
เอาทองไว้จ
ำมาเลี้ยงลูกน้องคือกัน
อันนี้เรื่องจริงนี่เนี่ย
อืม
เบอร์มานี่คือ
ข้อยว่าแม่นเรื่องหัวเอา
โอ
มาจำป่ะนะโอ้ยมันสะดอกก็ว่ามันมา
้ เอา ว่าแม่นมาซื้อทอง
ว่ามาซื้อทองมันสะดอก
ำแนวเพิ่นนั่งอยู่เบาะผู้โดยสารหั่นล่ะ
อืมอืม
นั่งท่าผู้โดยสารผู้
นั่งตาม
เออ
นั่งอยู่สามล้อเพิ่นล่ะติ
โดยสารเออ
อืม
ส่วนมากอยู่ร้านทองสิมีขาประจำมี
เออ
เป็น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  งานดีว่าซั่นเถาะดีก็ปั่นจร
เออ เออ
อืม
นั่งอยู่หั่นต่างเซาเมื่อยพร้อม
เออ
สามล้อเพิ่นสิจอดเรียงกันอยู่ว่าซั่นเถาะ
แม่น
เออ
บ้านนี้ก็เข้าไปร้านทองออกมาเพิ่นเห็นพ่อชลีนั่งอยู่หัน
อืม
อ้าวพ่อชลี เจ้าบ่ได้ไปนำวงติมื้อนี้ ถามเพิ่น
อืม
เออ
เอาพ่อหลอดมาหยังมาร้านทองคือสิหมานคักเนาะมาซื้อทองติบ่ข่อยมาจำซั่นดอก ข่อยมาจำทอง
อืม
ก็เลยได้คุยกันไปไปไปส่งหน้าตลาดแจ่มเนี่ยแต่กี้อยู่ตลาดแจ่มเนาะ
เออ เออบ้านที่ตลาดแจ่ม
สำนักงานเฮาอยู่หั่น
เออเลยมาส่ง
สำนักงานเสียงอีสานอยู่หั่น
ก็เลยมาคุยกันนี่ล่ะ
คุยกัน
เรื่องราวมันเป็นไปจั่งใดเราก็เว้าสู่ฟัง
อืม
เด็กเล็กเด็กน้อยเขาหลด หุ่มหลดห่อให้ผมพักเอาพักกับพักตัว เจ้าก็เฮ็ดให้ชนะใจเขาเนี่ยเป็นหยัง
อืม
เจ้าก็เศร้าซะแนวหมู่นี่เจ้าก็อายุหลายแล้วแหมพอชลีซั่นดอก
อืม
เศร้าซะไอ้ว่าเนี่ยเอาจั่งซี้ข้อยก็อยากได้เจ้าไปอยู่นำอยู่
อืม
ว่าแต่เจ้าเศร้า คันเศร้ายามใดย่างไปหาข่อยโลดเด้อ
คันเจ้าบ่เซาข้อยบ่เอาเด้
อืม
บ่รอดว่า
อืม
คันบ่เศร้าบ่ให้
คัน
บ่เอา
บ่บ่บ่เอา
บ่เซา คันบ่เซาแนวหมู่นี้
คันบ่เศร้า สิ่งเสพติด
อืม
บ่เอา
ข่อยบ่มัก พ่อหลอดว่าข่อยบ่มัก ซ่าข่อยก็บ่มักเหล้าก็บ่มัก
อืม
ข่อยบ่มักคนอ้อแอ้เราว่า อืมคันเจ้าเซาได้เจ้าก็ไปหาข่อย เจ้าก็ไปอยู่นำข่อยเขาว่า
เศร้ายามใดไปโลด
อืม ก็เลย
ได้แปดเดือนเนี่ยเนาะ
เกือบจะพอเดือนพุ่นละ
แปดเดือน
รถแปดเดือนก็ไปอยู่
ก็เลย ตัดสินใจ ไปมื้อแรก ไปอยู่เสียงอีสานมื้อแรกตะกี้พ่อใหญ่ชาลีบ่เป็นผู้จังซี่เด้ ว่า ผมยาวพี่เด้ เออหนวดเขาพี่เด้ ลงพี่เด้เขาอ่ะ ยาวอากลากพี่เด้
เป็นหยังคือได้ไว้หนวดไว้เครา
จักอันนี้ก็
ไว้นำพฤติกรรมส่วนตัว
เออ
อืม
ขี้ซ่าขี้ยานี่ เขามักเป็นจั่งซั้นตั่ว
ก็จังซั่น เออ
หรือคือเป็นศิลปินเนาะ
ครับ
อารมณ์ศิลปินอันอันอันนี้เฮาเฮาเฮาได้ยินเพิ่นเพิ่นเว้า
เออ ครับ
ในบ่ผู้หญิงเดะพ่อชายนี่ล่ะเพิ่นเว้าว่าถ้าเป็นนักร้องเป็นตลกเป็นศิลปินเนี่ยก็ต้องมีบ้างดื่มบ้าง
ครับ อืม ดื่มบ้าง
เอ่อเสพบ้างเพิ่นว่า
แต่ว่าเข้าข้างเจ้าของเด้บาดนี้
ติ
อืม
อันนี้เว้าเข้าข้างเจ้าของติ
เออมื้อใดบ่ได้เสพ โอ้ย เล่นไม่ออก
อืม
อืม
เล่นบ่ได้
บ่ม่วน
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 มันต้องได้เสพก่อนจั่งม่วน
อืม
อืม
เล่นจั่งออก คิดหยังไหลลืดๆๆๆเลยมันสมองว่าซั้น
อืม อืม
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นว่าเข้าข้างเจ้าของ
เพิ่นเพิ่นว่าอืม
อืม บัดนี้หลังหลังจากนั้นแม่นบ่ได้การบ้านไปแล้วพ่อใหญ่หลอดว่า
อืม
คันเจ้าบ่เซาข้อยบ่เอา
อืม
คันเจ้าเซาได้ให้เจ้ามาหาข้อย
อืม
เซาได้แม่นบ่บัดนี้ลบมาหาพ่อใหญ่หลอด
เซา
เซาได้
เซาเบิดซุแนว
เบิดซุอย่าง
เออยังยังยาสูบอยู่ตรงนั้นยังยาสูบอยู่
ป๊าดเก่งเดะ
อืมเหล้าเซาชาเซา
อืม
ยังยาสูบช่วงนั้น
เซาได้เบิดซุอันซุอย่างนี่
อืม
อิหยังแรงบันดาลใจเอาชนะใจเจ้าของแบบใดลี่ไปบำบัดไสเฮ็ดจั่งใดจั่งออกได้เอ้า
หมอใดหมอใด
ผมหลุด
อืมอืมวัดใดเอ้า
วัดใดหมอใด
แนวใด
เออ
สาบานหม้องใด ลูกหลานเดี๋ยวนี้ซุมวัยรุ่นส่วนมากเดี๋ยวนี้
เออ
ซุมรู้จักก็มีหลายอยู่ แนะนำแหน่สิพาเขาไป พาเขาไปบำบัดหม้องหั้น
อืมเว้ากันน่ะเฮ็ดจั่งใดจั่งเซาได้จั่งออกได้
อันนี้อันนี้มันบ่ได้ไปไสผมบ่ได้ไปไสบ่ได้ไปรักษาไสบ่ได้ไปหาหมอใด
ฮ้วย ซังว่าแท้
ผมเฮ็ดจั่งซี้
อืมเอาเว้าเบิ่ง
เซาซ่าเนี่ยเซาซ่าเนี่ยผมเฮ็ดจั่งซี้หนึ่งเขาบอกกับเจ้าของเองว่ากูเศร้าแล้วสองอย่าให้มันว่าง
หากิจกรรมเฮ็ดบ่
หากิจกรรมเฮ็ดหางานเฮ็ดหาแนวเฮ็ดเอ้าไผน้อบาดนี้น้อ
โอ้ไผสิเอาเงินล้านมาให้น้อบาดนี้
โอ้ ย
นั่นน่ะนั่นน่ะเซาซ่าเซาเหล้าได้เขาสิ
เออ
โอนเงินมาให้อะ
<laughs> เออเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวโทรกลับ
อืม พู้นนักธุรกิจใหญ่
เออเดี๋ยวโทรกลับเออเดี๋ยวโทรกลับอันพอดีบ้านนี้ก็นั่นแล้วเซาซ่านี่
อืม
หนึ่งบ่ให้ว่างงานสองต้องทำใจตัวเองว่ากูเลิกแล้ว
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ใจอันนี้แม่เราเคยสอน
อืม
พ่อแม่เราสอนอยู่ที่ใจเขาต้องเฮ็ดได้ก็เลยเศร้ามาเศร้ามาก็ไปปั้นสามล้อปั้นสามล้อนี่บ่จอด บ่จอดใจ
อืม
ไปเรื่อยๆมีคนเอิ้นก็ไป
อืม
เออมีคนเอิ้นไปบ่จอด
บ่ให้เจ้าของอยู่สมองบ่ให้ว่าง
บ่เออบ่ให้ว่าง
เออ
อืมบ่ให้ว่าง เขามาบ้านปั๊บ สานแห
อืม หาแนวเฮ็ด
หาแนวเฮ็ดบ่ให้ว่าง มันก็สิอยู่ได้สักสิบ ยี่สิบมื้อ มันจะมันจะป่วนเฮา
อืม
ป่วน มันจะป่วนน้ำท้องน้ำใสน้ำหยังเฮาเนี่ย
เฮ็ดให้เฮ็ดให้เฮาอยาก
หนึ่ง เฮ็ดให้เฮาอยาก อาบน้ำ กินให้อิ่ม กินหยังก็ได้ กินหยังก็ได้ถ้ามันมันเฮากินได้กิน ประทานโทษสาธุ ทั้งกินทั้งหัก มันมันบ่รับดิแม่
เฮาออกใหม่ๆนี่บ่
นะครับ
มันเป็นอาการข้างเคียงของเขานี่บ่
เออมัน มันบ่รับ
อาการลงแดง
อาการ
โอ
เขาเอิ้น้ว่า
ลงแดง
เออเอิ้นว่า
อาการลงแดง
มันบ่รับมันบ่รับเฮา
ลงแดง เอาซ่านี่ก็เอิ้นว่าลงแดงติ
ครับลงแดงคักๆเลยแหละแม่
แม่น เทิงซ่าเทิงเหล้าเทิงยาเทิงม้าหมู่เนี่ยเขาเอิ้นลงแดงหมด
เฮา อืม เฮาสิต้องกินให้มันอิ่ม
อืม
กินบ่ได้ฝืน
อืม
ฝืนกินให้ได้ให้มันอิ่ม
บ่ให้ท้องว่าง
บ่ให้ท้องว่างถ้าท้องว่าง ยามใดนี่ยามนั้นเลย
ท้องว่างหรือเรามีเวลาว่างเราสิไปคิดฮอดเขา
ครับ อืม
อืม
นี่คือเศร้าเหล้าโอ้เศร้าเยะเศร้าซ่า
เซาซ่า
เศร้าเหล้าก็คือกัน
อืม
ผมก็เฮ็ดคือกัน คือเราเดี๋ยวแตะก่อนนี่ เมาไว อีพ่อเอ้ย
เอาฟังเว้านี่มีทั้งซ่าทั้งเหล้าทั้งยาทั้งหยังที่เดี๋ยวนี้ติดอยู่นี่
ครับ ครับ
แต่ก่อน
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 สิ่งเสพติดแนวใดซัวๆของชาลีหมด
อ๋อ
ผมผมบ่เอาแต่ยาบ้ายามาผมบ่เอาอีหลี
ของชาลี
บัดนี้เซาได้แล้ว
อืมเข้าใจแล้ว
สุดท้ายนี่ก็มาคิดว่า ไปบำบัดใส คือเศร้าใด
บ่ได้ไปไส
แสดงว่าบำบัดธรรมชาติ
ธรรมชาติ
เอาชนะใจเจ้าของ
ตนแลเป็นที่พึ่งของตน
เอาชนะใจเจ้าของ
เอาชนะใจเจ้าของ
เอาชนะใจตัวเอง
เออ
อืม ค่ะ
มันสิ่งบันดาลใจคือ เมีย ลูก
อืม
คันบันดาลเนี่ยแต่กี้ติดอยู่หั่นคือบ่บันดาล
โอ้โฮ
เอออันอันเดียวที่ บ่บ่บ่ได้ตั้งใจเลยพ่อ บ่ได้ตั้งใจว่าสิเศร้าเลย บัดตั้งใจว่าสิเศร้านี่เมีย ลูก ย่านเขาว่าเมียเนี่ยโอ้ลูกโอ้เมียบักขี้ซ่าบักขี้เหล้า
อืม
ย่านเมียอาย
อืม
ลูก ก็ย่านลูกว่าโอ้ยลูกบักขี้ซ่าลูกบักขี้เหล้าย่านคนว่าให้ลูก
อืม
ย่านลูกเต้าเขาเสียอกเสียใจตัวนี้ตัวสำคัญ
สรุปแล้ว สรุปแล้วชนะใจเจ้าของ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ มีลูกกับเมีย
ครับ
ตั้งไว้แล้วว่าต้องให้ของขวัญลูกเมีย
ครับ
อันนี้แม่ต้อยเลาเคยเล่าให้ข้อยฟัง
อืม ครับ
เลาได้
นี่แหละอ่า
ได้พ่อใหญ่ชาลีคืนมาได้ผัวคืนมานี่ ประเสริฐแรงเพราะว่าหยังเพิ่นว่าเพิ่นให้ของขวัญเมียกับลูกเพิ่นว่าโอ้ยพี่น้องย้องเด้อนี่อันนี้ควรสิยกย่อง
<laughs> เออ
คนคนก็ถามแม่นกน้อยหลายคือกันว่าอยากออกเหล้าเฮ็ดจั่งใดฮึอยากเซาเหล้าสิไปปัวไสฮึอ่าสิไปมีหมอใดมีไสวัดใดบำบัด
เออ เออ
นี่พ่อใหญ่ชาลีนี่
บ่มี
ออก เป็นตัวอย่างที่ดี
ผมเชื่อผมโลดบ่มี
อืม
พระใดอาจารย์ใดหมอใดที่รักษาได้สิ่งหมู่นี้บ่มี
อืม
อยู่
มันอยู่ที่ใจของตัวเอง
อยู่กับใจเจ้าของ
อยู่กับใจเจ้าของ
กูต้องชนะเจ้าของให้ได้
กูต้องชนะให้ได้
อืม
อืม
พศเท่าใดบาดนี้มาอยู่เสียงอีสานจื่อได้บ่ทั้งสองคนนี่อ่ะ
ผมว่า ปีสามสี่เป็นบ่พอหลอดเอาไปล่ำอยู่บ้านพี่น้องพ่อหลอดมื้อแรกพ่อใหญ่อันลูกน้ำตาล
ปีสามสี่ติ
ห่วย
ย้อนไปปานนั้นเลยบ่
โดนให้เว้ย
ติจื่อบ่ได้
อืม
เอาตั้งแต่เฮาร่วมงานหมายถึงเริ่มต้นนำกันกับพรศักดิ์สองแสงตั้งแต่ปีเอ่อยี่สิบ
เนาะ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนาะ
อืม
แม่นแต่
บาดนี้พอชลีไปอยู่น้ำพรศักดิ์ต้องโดน
เพิ่นก็ดังเนาะ
อืม
เออบาดนี้เราจังมาย้อนกลับมา
ดัง
จั่งได้มาอยู่นำ
อืม
หน่วยบ่สิบกว่าปีเพิ่นบ่ตั้งแต่อยู่
เรา
อืม
น้ำพรศักดิ์กัน
สิแม่นประมาณสิประมาณก็ว่า
ในเล่านั่นล่ะสิบ
ก็
แม่น
ยี่สิบ
สามสิบ
ค่ะ
สิบสิบกว่า
กว่าหั่นล่ะสามสิบกว่า
เป็นกำเนิด
อืม อืม
แจ้งเกิด
แจ้งเกิด
ชาลีเสียงอีสาน
ชาลีเสียงอีสาน
นี่นี่คือที่มา
บาดนี้มาอยู่เสียงอีสานแล้วมาอยู่กับแม่นกแล้วที่แรกอ่าเล่นตลกอันนี้บ่เป็นประเด็นนี้บ่เข้าใจประเด็นนี้
ที่มา อืม
หมอลำน่ะ
อืม
คือหมายความว่าเคยไปน้ำหมอลำอยู่
เคยบ่เคยไปนั่นคืออดีต
คือวงดนตรีเคยไปอยู่
มัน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  ยังบ่ทันพัฒนาแต่ว่าไปอีหลีก็คือไปนำวงดนตรี
อ่า ครับอืมคือวงนั้นวงนี้มาเอิ้นไป
เป็น กลายเป็นสากลไปแล้ว
เลย ก็เลยเลยบ่มีมุกที่ตายบ่มีอันนั้นอันนี้ที่ตายนะ
บ่ทันเข้าใจว่าตลกหมอลำเฮ็ดแนวใด
เออ เฮ็ดแนวไหน
เพราะว่าเล่นสอดแจ้ง
เล่นสอดแจ้ง
แม่ บาดนี้
เออมันมาอยู่เสียงอีสานมาเล่นฮอดสอดแจ้งบ้าน
เออ เออ
มาเล่นกับครูกับยายแหลม
เฮาไปวงดนตรีนี่หกทุ่มตีหนึ่งเฮาได้เซา
อืม ครับเล่นเล่นแต่มุกตลกหันก็แล้วก็แล้ว
แม่บาด เออเออ
อืม
บัดนี้อยู่ในหมอลำก็ต้องได้ออกได้เข้า
เอาบทขึ้นฮอดแจ้งบ้าน
หมดคืนสอดแจ้ง
เออมาแต่งหน้าแต่งตาเป็นหมอลำเด้บ้าน
อืม
เออนี่แต่ก่อนบ่ได้เป็นหมอลำ
อืม
อืม
เอาเฮาสิเซาไว้ส่ำนี้เด้อลี่
ฮะ
เฮาสิเซาแล้ว
เอาสิบ่เปิดเปิดอีกบ่
บ่มี อี พี สามเด้
โอ้เ
เออมี อี พี สามโอ้ยยาวแฮงยาวแฮง
มาอยู่กับเสียงอีสานนี่จนหมู่พวกแยกย้ายหนีหมด
อืม
อืม
ตายไปหลายแล้ว
แม่ยงก็ไป
แม่ยงก็ตายอย่าว่าไปอ้าว
เอาไป
แม่ยงก็ตาย
ตาย
อืม
แม่หาพ่อใหญ่ตัน
ตาย
ตาย
อืม
เออแม่ยดำ
ตาย
ตาย
ยายเพิง
ยายเพิงตาย
ยายเพิง ตาย
ไอ้ดาว
เท่าดาวที่ได้เป็นหลวงหลวงหลวงพ่อรุ่นแรกของ
ไอ้ดาวตาย หลวงพ่อรุ่นแรกของเสียงอีสาน
เอ่อหลวงพ่อรุ่นแรกของห้อยปานดำ
ว่าปานดำ
ปานดำหรือปานแดงบ่ฮู้นี่ก็ตาย
อืม
อันนี้เว้าอันย่อมเว้าเอาย่อมเย้านี่เนี่ยเว้าเอาน้อย
ย่อมเอาเออ บาดนี้มาฮอดยุคนี้ ยายแหลมก็ย้ายไปคณะใหม่
อืม
อีจื้นก็ย้ายคณะใหม่
อืม
คำมอดก็หยุดพักตัวเองไป
อืม
พอยายชาลียังอยู่นี่อยู่ อยู่เอาหยังคนถามอ่ะอยู่เอาหยัง
อืม
เอาสิอยู่เอามูลสิแบ่งมูลให้ดอก มูลนั่นฮู้บ่มันมันหยัง
ไม่ยังหรอวะ
หนี สิมาให้ใส่ซอยดอก
อันนี้ ยังสิมี อี พี สาม
เออ
พญาซาลีอยู่ผู้นั้นผู้นี้บ่ตายนี่ได้ไปเนี่ย
อืม
เพราะว่าพิษโควิด
พิษโควิด
พิษโควิด แล้วพญาซาลีอยู่ เฮาสิมาเว้า
อืม
อี พี สามสู่พี่น้องฟัง
ว่า
ว่า เฮาสิอยู่แบบใดเฮาสิไปแบบใดสิปรับตัวจังใดเฮาจังสิอยู่รอดปลอดภัยซะก่อนสำหรับผู้สูงวัย
อืม
สูงอายุดูแลใจกันค่ะอ่ะขอบคุณพี่น้องกดไลค์กดแชร์ ในช่องทาง YouTube ปีกไก่ Official นี่ผู้นี้เป็นเจ้าของช่องผู้นี้
อืม เจ้าของช่อง
แมนอันนี้อันนี้เฮาลองปีกไก่ของ
เออ
ช่องเด้อช่อง
บ่เป็นช่อง
บ่เป็นช่องเนาะช่อง
<laughs> ช่องช่องนะคะอยู่ช่องทาง
เออ
YouTube
เออ
ปีกไก่ Official พ่อใหญ่หลอดเป็นเจ้าของช่องผู้บริหารนะคะ
เออฝากเด้อฝากตัวด้วยเด้อ
ค่ะ จ้ามาเลยบาดนี้มาเลยเขามานี่ต้องเขามาหาเพิ่นขอบคุณค่ะขอบคุณสุขกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะคะ
เออ ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ